สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกบัวบูชาพระกันอีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกบัวบูชาพระของเราวันนี้นะคะ เป็นแบบที่5แล้วค่ะ เป็นดอกบัวตูมแล้วก็พับด้านข้างนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย ส่วนด้านหลังค่ะ เราก็สามารถใส่เหรียญได้โดยใส่ไปตามช่องนะคะ แล้วก็บิดเหรียญลงไป สามารถทำตัวเปล่าเอาไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ เราก็ใช้ริบบิ้นตาระฆังค่ะ เป็นเบอร์2นะคะ เราใช้2สีค่ะ สีแรกนะคะ เป็นสีขาวค่ะ เราจะตัดมา3เส้น ความยาวก็อยู่ที่70 เซนติเมตร และสีเขียวนะคะ จะตัดออกมา6เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่20 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง3เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมเพื่อสะดวกในการลอดช่อง แล้วก็รวบนะคะ เราจะนำเอาปลายด้านนี้ไปทบอีกปลายด้านหนึ่ง ปลายอีกด้านหนึ่งจะมีความยาวกว่ากันนะคะ3เซนติเมตร เพื่อเวลาที่เราจบงานริบบิ้นจะได้เท่าๆกันค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะบีบให้เป็นรอยนะคะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราก็หันด้านยาวค่ะ ออกด้านนอก แล้วก็มาทำฐาน3กันค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นก่อนนะคะ เอาเส้นที่2นะคะ คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือ แบบนี้เลย ส่วนเส้นที่3นะคะ ที่ถือไว้ จะนำมาลอดช่องของเส้นที่1ค่ะ ทางซ้ายมือ แล้วก็กางริบบิ้นออกค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่2ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่3นะคะ จากนั้นก็ดันริบบิ้นเข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงให้เขามีความนูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาจะนูนขึ้นมาด้านนี้ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหลุมๆ เดี๋ยวเราก็จะทำฐาน6กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นคู่ข้างล่างนะคะ แค่1เส้น วางพาดเฉียงมาทางขวามือบนค่ะ เขาจะอยู่ระหว่าง2เส้นนี้ กระเถิบมานะคะ ทางขวามือ เอาคู่ที่2นะคะ หยิบขึ้นมา1เส้นเท่านั้น แล้ววางพาดเฉียงไปทางขวามือบนค่ะ เหมือนเดิมเลย ก็อยู่ในระหว่าง2เส้นนี้ ทีนี้กระเถิบไปนะคะ จะเจอคู่สุดท้าย เราจะหยิบขึ้นมา1เส้น แล้วก็มาสอดเข้ากับช่องนี้ ซึ่งเป็นช่องแรกหรือเส้นแรกที่เราวางเมื่อกี้นี้นะคะ พอดึงแล้ว เราก็จะได้ฐาน6เรียบร้อย ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกริบบิ้นมาฝั่งที่เป็นหลุมๆแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวเราจะทำการหยิบริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จะหยิบเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นที่1ค่ะ หยิบขึ้นมาไว้เลย แล้วก็เส้นนี้เส้นที่2ทางขวามือนะคะ หยิบขึ้นมาทับเส้นที่1 ต่อไปนะคะ เส้นที่3ค่ะ ทับเส้นที่2แบบนี้ และเส้นที่4ค่ะ เอามาทับเส้นที่3 เราจะหยิบอยู่4เส้นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ดูด้านล่างค่ะ เขาจะเหลืออยู่แค่2เส้น เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยริบบิ้นค่ะ เส้นในสุด คือเส้นนี้นะคะ ปล่อยลงมา และจะหยิบเส้นข้างล่างตรงนี้ ขึ้นไปวางไว้แทนที่ค่ะ เหมือนเดิม ปล่อยเส้นในสุดลงมา แล้วก็หยิบริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างนะคะ ขึ้นไปไว้แทนที่ ตอนนี้ให้ดูนะคะว่าริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยเส้นข้างบนนะคะ 1เส้นลงไป ข้างล่างก็จะมี3เส้น ข้างบนก็จะมี3เส้นเช่นกันค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะหันมาด้านนี้นะคะ จะมีช่องที่1นะคะ เขาจะหลบอยู่ข้างในหน่อยหนึ่ง หยิบเขาออกมานะคะ เขาอาจจะ นี่ค่ะ แอบนี่ค่ะ เขาจะหลบซ่อนอยู่นิดนึง เราจะใช้3ช่องนะคะ ในการลอดช่องอะค่ะ พอได้มา3ช่องแบบนี้ เราจะใช้ริบบิ้นที่เราถือไว้นะคะ เส้นในสุดค่ะ ลอดไปที่ช่องที่1นะคะ ต่อไปเส้นที่2ถัดไปเข้าช่องที่1นะคะ แล้วไปออกในช่องที่2ค่ะ อันนี้ต้องช่วยนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ให้ออกในช่องที่2ให้ได้ ต่อไปเส้นที่3ค่ะ เหมือนเดิมให้เข้าในช่องที่1นะคะ แล้วก็ไปออกในช่องที่3ค่ะ นี่นะคะ เข้าในช่องที่3เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็ค่อยๆดึงเขานะคะ แล้วเส้นไหนที่มันพลิกนะคะ ก็พลิกให้ถูกทางค่ะ เขาจะได้เป็นพุ่มที่สูงขึ้นค่ะนะคะ ดึงไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เขาจะเป็นพุ่มที่สูงๆขึ้นมาแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหันมาด้านนี้กันค่ะ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการข้าม หรือวางริบบิ้นค่ะ เราจะหยิบเส้นนี้นะคะ แล้วนับไปทางซ้ายมือค่ะ 1 นะคะ 2 3 4 แล้วนำเอาริบบิ้นค่ะ วางพาดในช่องที่ 4 เห็นไหมคะ ต่อไปเส้นถัดไปค่ะ นับเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 แล้วก็พาด จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ จับไว้ให้มั่นเลย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเอา ริบบิ้นมาใส่ในช่อง ถัดไปคือช่องนี้นะคะ จากที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้ายเราจะเห็นช่องนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยในช่องแรก ต่อไปค่ะ เส้นที่2 โค้งมาเข้าช่องแรกนะคะ เมื่อกี้นี้ แล้วไปโผล่ในช่องที่2ค่ะ เส้นที่3นะคะ เข้าช่องแรกเหมือนเดิมค่ะ แล้วไปโผล่ใน ช่องที่3 ต่อไปนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เข้าช่องแรกแล้วไปโผล่ใน ช่องที่4นะคะ ทีนี้ให้ดึง ก็จะได้เป็นทรงที่สูงสูง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็หันมาด้านนี้ ทีนี้เราดึงให้กระชับเลยค่ะ พอกระชับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บ ริบบิ้นด้านหลังกัน โดยหยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ สอดเข้าไปในช่องของเขานะคะ แล้วให้ออกในช่องที่3ค่ะ แบบนี้นะคะ เหมือนเดิม เส้นถัดไป เสียบเข้าไปตามแนวหรือช่องของเขาและออกในช่องที่3ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง6เส้น พอเราทำครบทั้ง6เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดึงให้กระชับเพื่อความสวยงาม ถ้าเกิดว่าใครจะใส่เหรียญตอนนี้ก็สามารถใส่เหรียญได้ค่ะ โดยใส่ไปตามแนวของเขานะคะ นี่ค่ะ ตรงช่องนี้แล้วบิดเหรียญลงไป หรือจะไปใส่ตอนสุดท้ายก็ได้ค่ะ แล้วเราก็หันมาด้านนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกบัว จะใช้เส้นนี้นะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ แล้วบิดไปทางขวามือ นะคะให้ได้ในรูปทรงแบบนี้ และทีนี้ดูแนวของเขานะคะ เราจะเสียบเข้าตรงช่องแนวของเขาและออกใน1ช่องเลย ต่อไปเส้นที่2นะคะ ให้โค้งมาเหมือนเดิมค่ะ เข้าตรงช่องที่1นะคะ ตรงนี้ แล้วให้ไปออกในช่องที่2ค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่3เหมือนเดิมค่ะ ให้เข้าไป ในกลีบที่1นะคะ แล้วไปโผล่ในช่องที่3ค่ะ เส้นที่4เหมือนกัน ให้วนเข้าในช่องที่1นะคะ หรือกลีบที่1แล้วไปออกใน ช่องที่4นะคะ นี่เส้นที่5แล้วเหมือนเดิมค่ะ เราต้องเข้าในกลีบที่1แล้วไปออกใน ช่องถัดไปตลอดเลยนะคะ นี่ก็เส้นที่5อันนี้เส้นที่6อันนี้เส้นที่6ต้องระวังนิดนึงนะคะ เวลาเข้าไปใน กลีบแรกอะค่ะ ต้องดูดีๆ แล้วไปออกในกลีบที่6ให้เขา คือถ้าเกิดว่าทำตามนะคะ จะเห็นได้ชัดว่า กลีบจะ ไม่ไปซ้อนหรือไม่ไปซ้ำกันนะคะ เขาจะไปตามระเบียบของเขาเลย นี่ค่ะ เวลาเราดึงก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้เป็นดอกบัวที่ ปลายของเขา หุบแล้วก็สูงขึ้นด้วยค่ะ ดึงให้กระชับเลย พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ต่อด้วย นี่นะคะ เดี๋ยวจะต่อด้วยริบบิ้นสีเขียวกันค่ะ นี่นะคะ ริบบิ้นสีเขียวนะคะ ความยาว 20 เซนติเมตร ตรงนี้ของเราให้ติดเทปกาว2หน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็คว่ำ ด้านที่เป็นด้าน แล้วก็ให้ความมันนะคะ ตรงความมัน อยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ ก็ต่อแบบนี้ค่ะไปให้ครบทั้ง6เส้นเลย พอเราต่อทั้ง6เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเอากรรไกรมาตัดริบบิ้นสีขาวนี้ออกค่ะ ตัดออกให้หมดทั้ง6เส้นเลย พอตัดออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บริบบิ้นสีเขียวนะคะ ให้เก็บไปตามแนวค่ะ นี่นะคะ ใส่เข้าไปและออกในช่องที่3แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง6เส้น พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็มาทำกลีบกันค่ะ โดยหันมาด้านข้างแบบนี้นะคะ เริ่มจากเส้นนี้ให้พับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ เหมือนเราทำกลีบบัวเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ให้พับไปด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ พยายามทำปลายข้างบนให้แหลมนะคะ เพื่อความสวยงาม จากนั้นใช้ปลายของเขาค่ะ เสียบเข้ากับช่องของเขาตามแนวเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วไปโผล่ในช่องที่3 นี่นะคะ นี่ตัวนี้ก็จะโผล่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เราพยายามดึงเขาให้เข้าข้างในค่ะ ถ้าไม่ดึงเขานะคะ ตัวกลีบนี้เขาจะบานออก เราพยายามดึงให้เขาหุบนะคะ ให้กลีบหุบเข้าข้างใน พยายามดึงค่ะ ดึงให้เขาหุบถึงจะสวยนะคะ ไม่งั้นจะบานออก ต่อไปค่ะ เส้นถัดไปเหมือนเดิม พับเข้าไปข้างในค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พับไปข้างหลังอีกหนึ่งรอบ แล้วก็เสียบปลายนะคะ ตามแนวของเขา ตรงนี้พยายามให้ได้เป็นกลีบที่แหลมนะคะ อย่าให้มันป้าน ถ้าเกิดป้านมันจะไม่สวย นี่นะคะ ปลายของเขาก็จะไปทะลุในช่องที่3นะคะ ตรงนี้พยายาม นี่ค่ะ ดึงนะคะ แล้วก็พลิกตรงนี้นิดหน่อย เขาจะโค้งเข้าค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยว หันมาอีกด้านหนึ่งดีกว่าด้านนี้ดูยาก หันด้านนี้นะคะ พับเข้าข้างในและพับเข้าข้างในอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ให้แหลมๆเข้าไว้เพื่อความสวยงาม เสร็จแล้วก็ใส่ไปตามแนวออกในช่องที่3นะคะ เวลาดึงก็พยายามพลิกตรงนี้นิดนึง นี่ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วจัดไปด้วย ต่อไปเส้นนี้จะเป็นเส้นคู่เห็นไหมคะ เส้นข้างหน้าเราไม่เอา เราจะใช้เส้นข้างในค่ะ พับนะคะ ไปข้างหลังแล้วก็พับอีกรอบหนึ่ง เส้นตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะคะ ให้มันอยู่ตรงนี้ไป ทำเหมือนเดิม เข้าในแนวเขาและออกในช่องที่3ค่ะ ทำไปนะคะ ก็จัดไปด้วย ตอนนี้เราก็ทำครบทั้ง6กลีบแล้วนะคะ ก็มาดูความสวยงาม ดึงให้กระชับนะคะ พอเราดึงกระชับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็นำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินตรงนี้ออกเลย แล้วเราก็ได้ดอกบัวบูชาพระนะคะ ในแบบที่5ที่สวยงาม ตรงนี้ให้เหลื่อมกันนิดนึงนะคะ ให้เหลื่อมขึ้นมา หรือให้ทับ ขวาทับซ้ายนะคะ ก็สวยงามค่ะ น่ารักมาก ทำไม่ยากเลยค่ะ ดอกบัวบูชาพระของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ